And his name is John C.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มั่ว
นี่ครับวันนี้พามาดูรถเสี่ยเน็ตนะครับ ทำอะไรบ้างก็ไม่รู้นะฮะ
มันไม่เบรกของอะไรวะนะ
มันมีหรือเปล่านะเบรกนะ
<laughs>
จะรอเติมน้ำมันโช้คไง
ครับวันนี้เราอยู่ที่อู่ช่างชิดเขาเขียวนะครับ เราพามาดูรถ เสี่ยเน็ตนะครับ
เอาน้ำมันเบนซินล้างก่อน
เวฟ125 นะฮะ
มันเป็นสิ่งล้างแล้วก็ ปล่อยเดี๋ยวก็ถูหน้ามันหน่อยเดียวถูหน้าให้เสมอ
ซ่อมโช้คมาแล้ว
ถูหน้าไอ้ตรงที่มันกินไป
เสี่ยเน็ตทำอะไรมา
ทำโช้คครับ เซ็ตโช้คเปลี่ยนซีลใหม่
มันเป็นยังไงครับผมอาการเริ่มแรก มันไม่แรง
มันแตกครับ
อ้าว
โช้คมันแตกครับ
ก็ขับอย่างนี้ ดูฝีมือช่างเน็ตนะครับ
นะสั่งเบิ้ลแล้ว
เอาแล้วเหรอ
ฝั่งนู้นมีเล้านะครับฝั่งข้างบ้านเรามีเล้านะครับ
ช่างบ้าน
ฝั่งนู้นมีเล้านะครับ ฝั่งนู้นยังไงครับฝั่งนู้น รถสูตรมีเล้านะฮะ
ไปเจอนี่ก็รถสูต
สูตรไหนครับเอ้ยต้องอย่างนี้ดิ
รกูนี่แหละ เฮ้ยตกใจหมด
<laughs> มาดูช่างเน็ตประกอบโช้คกันหน่อยฮะ
โอ้ย
เนี่ยมันขี่ไฟมันซ่อมไฟขี่ไฟซ่อมไฟ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขัดกีอันนี้กับอันนู้นด้วยต้องถอดประคำ
รถก็ประมาณ ขี่ทีซ่อมทีครับผม
มันถึงยังไม่ใส่เปลือกนะกลัว
อันนี้
นี่ครับ
สายมันหลุด
รถลำบากครับ
แล้วก็เอาตัดอันนั้นมาใส่ตัว
ใช่
แล้วหนีบเลย
ปุ๊บ
วิบากหรือลำบากวะ
ขัดกีเพิ่ม
ลำบากครับ
อ๋อรถลำบากใช่ไหมไม่ใช่รถวิบากใช่ไหมครับ
อันนี้
ไปดูเครื่องของเราดีกว่า
ไปกลับ
แต่ได้เครื่องมีอะไรมั่ง
ไม่มีอะไรเลย
เอ้าไม่มีเหล็กเหรอ
น้ำมันก็หนีบเลย
อะ
ไม่มีลูกสูบไม่มีอะไรเลยเหรอ
อย่างนี้ต้องชักแรก
56 ชัก 3
56ชัก3ครับผมคัดมือ
คัดมือ
คัดมือ
ตอนแรก
วอลโซนิก
เข็มมันจะได้ลงกด
อะไรนะ
วาโซนิก
น้ำมันไว้
วาล์วโซนิกนะครับไม่ธรรมดากล่องอะไรครับเนี่ย
บิดมันถึงจะยก
กล่องโซนิก
บิดแล้วมันก็ยก
กล่องโซนิก
มันถึงน้ำมันเยอะ
ท่อเก็บมาข้างถนนเอ้ยไม่ใช่
เราก็กดให้มันน้อยลงไป
เหนื่อย
แล้วให้มันเยอะขึ้นมาแต่ว่าน้อยกว่าเดิม
ดิดหน้าดิดหลังนะครับดิดหลัง
เพราะว่าล็อกนึงก็แม่งก็ประมาณ5 แล้ว
อาร์มหลังของอะไรนะ
NSR ครับ
NSR
ถ้าใส่คลิป3ก็รอไปนู่นน่ะ100 กว่า
โชคอะไรวะเนี่ย
เกือบ110
ใส่คลิปแรก
โชคหลังของ ปลอมแท้ๆ
เอ้ยวาล์วเกต A อย่างนี้เหรอ
ปลอมแท้ๆเลย
<laughs>
แล้วผมใส่105 150แรก
เดี๋ยวเราประกอบโช้คกันอยู่รู้สึกว่า มันเป็นอะไรนะโช้คอะซีลแตกเหรอ
ซีลแตก
ขับไงวะ โอ้
อันนี้ไงเข็นขึ้นแล้วก็บะ
อ๋อไม่ได้ขี่
มัดแรงจัด
โอ้ยเชื่อ
พัง ไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ยเดินไปเว้ย
มันแม่งขี่กระแทกขนาดนั้น
ช่างชิดเขา confirm นะครับว่ามึงบ้าใช่ไหม
ไม่มีหรอก
ปกติ
อย่ามาเสแสร้งออก
เข็นมาแล้วโช้คแตกอ่ะ
ปกติมันปกติไม่แตกอ่ะ
สื่อ แล้วมันเสแสร้งครับผม เห็นไหม
มั่วแล้ว
แม่งยางใหญ่นะเครื่องหน้าพังที่หายเลย
เนี่ย ไฟโซนิกเหรอ
ถ้ามันไม่แม่งไม่รับมือนะข้อ
ชุดหัวเขาอะไรนะก็ไม่รู้นะฮะ มีท่อเธออะไรนี่ยิงในตัดใช่ไหมครับนี่คือเป็นท่อน็อตเนาะ
กระแทกออกจริงๆนะ
ระบายความร้อน
เอา นะประกอบโช้คเข้ารถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังประกอบล้อแล้วไงล่ะ ช่างเน็ตทำเองครับผม ทำเองขับเองครับ
น็อตยาวไม่หายากจะตาย
เฮ้ยแล้วไอ้นี่ใส่แล้วอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วหรือแล้ว
ก็เบรกล้างแล้วอ่ะ
ยังก็จะใส่ทีหลัง
ไปสูตรของทางร้าน
ไม่เดี๋ยวมันหนัก
ไม่ต้องเบรกก็ได้มั้งไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งฮะดูแล้วเนาะ
เคยเห็นรถดันโลสมัยนี้เขาไม่ใช้เบรกแล้วนะ
ใช่
ใช่เหรอ
เบรกหน้าไม่ใช้แล้ว
พอเราจะเบรกก็เอาตีนเลี่ยเอา
เบรกดุมหลังก็ยังใช้ดุมย่อเลย
<laughs> วันนี้บรรยากาศดีครับนี่ มีแคมปิ้งด้วยนะจะบอกให้ ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน นี่เป็นไง
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกด้วยอยู่ไหน เดี๋ยวรู้ไม่ได้หรอก คันนี้รถไม่แรงเท่าไหร่แต่คนมันแรงครับผม คนมันแรงมาก
ดูอาการ
กัดฟันกึดๆเลย <laughs> เขาอยากขี่รถไม่ใช่อะไรเขาเซียนขี่รถ เขาเสพขึ้นเขาครับช่วงนี้เสพติดวิบาก
แงดแงดแงดเมื่อวานนี้
แนะนำว่าอย่าลองถ้าลองปุ๊บจะติด หลายคนแล้วนะฮะที่ลองขี่แล้วติดใจ
ติดใจหรือติดอะไร
มึงก็ เอาละครับ ดูครับทำท่าเหมือนเป็นนะฮะดูทำท่าเหมือนเป็นนะดู ดูเหมือนเป็น พออยู่ในกล้องมันทำเหมือนเป็นนะครับดูครับ หลังกล้องมันถามว่าอย่างเดียวเลยว่าขันตรงไหนเพราะอย่างนี้ ระดับเสี่ยเน็ตแล้วทำเองครับผม บรรยากาศทำรถดีมากครับ
อันนี้มันไม่ต้องไปทางถึงกระโปรงเลยนะไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้ก็เหนื่อยแล้ว
โป่งไกล
ใช่ใช่
แต่ถ้านานๆไปทีก็มันถ้าพวกมันไปมัน
ถ้านานๆไปทีมันอยู่
ไปบ่อยๆแม่งรู้สึกว่ามัน
ครับสำหรับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเป็นไงเซเนสเหนื่อยไหม
เหงื่อเข้าตา
ประกอบโช้คเรียบร้อย ไปลองสิลองสิ ฟังเสียงรถเซเนสหน่อย
ไม่ติด
ตัดไม่ติด ไปลองโช้คกันหน่อยครับเดี๋ยวนะ ไป นี่แล้วก็มาดูเซเนสนะครับ ลองรถหน่อย ทางเราก็จะทรหดนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นบ่อดิน ไม่ต้องกลัวครับตรงนี้เป็นโซนที่ไม่มีชาวบ้านไม่รบกวนใครอยู่แล้ว <coughs> สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ มาแล้ว โอ้โห เป็นไง
แข็ง
ต้องปรับใหม่
เติมน้ำมันใหม่เลย
ไป
นั่นแหละกลับไป
ออกสวยๆทุกที ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามในช่องของ StreeZoku ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ บ๊ายบายครับ